อิหยังอันนี้ โอ้ย
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นสายเลยครับ
เนาะ
ฮะ
เอา เฮ็ดพี่น้องมันเบิ่งแน่
เออ
พูดพูดพูด แหกโอ้ย
แกงเห็ดตำบักถั่วแจ่วปลาแดก
ตัวกับตัวอันปีเนาะ โอ้ย มึงเด้อครับเด้อจำเจ้าไปปลาลิ้นเป๊ะๆ
นี่สิแกงเห็ดก่อนนะพี่น้องนี่ดอกกำลังงามๆ โอ้ยจะผักกระแยงก่อน
โอ้ยมันเข้ากันแฮง
มาเศร้าย่างอยู่กันหนาว โอ้ เดือนดี นี่ครับเบิ่งบักถั่วหัวหน้าซักเพิ่นปลูกไว้
ครับ
โอ้เป็นกำได้ตำอยู่ตัวนี้ครับมื้อแลง ครับ
ครับ
วันนี้มาสองคน ได้เสบียงตุนแล้วพี่น้อง ตะเว็นสิตกดินแล้วพี่น้องบ่ได้หวัดดีกันไปฮอดทับก่อนครับผม เนี่ยเอาไปกินก่อน
สืบนอกแท่นแนว
บรรยากาศความสวยงามนะครับของพระลานหินนะมีป่าดอกหญ้าครับ
ครับพี่น้อง
ป่ามายังหัวหน้า
มื้อนี้พามาผู้ครับมานอนป่าสองคน
<laughs>
มาหาอยู่หากินบ่ได้เตรียมหยังมาเลยมาหากินทางนา
หากินทางหน้าอย่างเดียวเนาะ
นี่ครับ
สวนบักถั่วสวนบักถั่วปลูกไว้ครับ
ปลาบักทั่ว นี่ครับผลงานครับ
โอ้
ครับ
บ่อดดอกครับบ่อดแล้วแนวนี้
นี่ครับโอ้ยกำลังมากน้อยๆ
กำลังเป็นหมากก็มีครับเก็บมาแล้วนำทางก็บ่อึดนี่ครับ
นี่ครับโอ้ย ตัวปีครับพี่น้อยใหญ่
ตะเว็นกำลังตกดินครับโอ้บรรยากาศสวยงามแห่งอีหลีพี่น้องเอ้ย ดูครับพระลานหินทางหน้าเรา โอ้ มีนอนสองคนครับผมกับหัวหน้าซัก มาสองคน
เอายำให้พี่น้องเบิ่งแหน่
<laughs>
ตัวบวบ
สวัสดีครับพี่น้องปองปายทุกคนครับนี่ครับบักถั่วตัวหัวหน้าซักปลูกไว้
บวบเพียง หวานโอ้ยตัวจั่วเลย
แต่ยามฝนพุ่นนะครับนะ
กำลังมาครับ
ง่ายง่ายพี่น้อง หวัดดีอีกเทื่อนึงครับข้าลืม ครับมื้อนี้เฮาสิว่า สิมาหาเห็ดบดกันนะครับ เห็ดบดหรือว่าเห็ดขอนเนาะ ได้ยินข่าวว่าช่วงนี้มันออกนะครับเฮาสิมาหาเบิ่งกันนะ สิมาหาเบิ่ง สิเห็นบ่เห็นยังบ่ฮู้เลยพี่น้องนะแต่ว่ามื้อนี้ก็ มากันแค่สองคนนะครับนะ ต่างมาเล่นมาเที่ยวนะครับเนาะ พอแล้ววะหัวหน้าบักถั่ว
ฮะ
พอแล้ววะ
ไปเด้อ มาพี่มาพี่
ได้บ่
ไปหาเบิ่งเห็ด
ไปครับเดินทางนะครับบัดนี้เบิ่งเห็ด <laughs>
นี่ครับนี่ กำลังมื่นตาขึ้นมา
<laughs>
โอ้ มาผิดมือแล้ว
กำลัง เป็นตุ่มอยู่ครับ
โอ้ ห้ามืออื่นพอดีเนาะ
นี่
เหลือหลายขอนครับ
นี่ยังหน่อยอยู่
โอ้ยลุกลุกลุก
มืดเลยพี่น้อง ย่างเข้ามาในดงปุ๊บมืดทันทีเลยครับ พอแล้วครับพี่น้องบ้าน
พักแล้วพักแล้ว
<laughs>
เก็บแกงแรงเลย
นี่พี่น้อง
พี่ครับพี่ พอเก็บแล้วพี่ครับพี่ นี่ในคางเบิ้งนี่เบิ้งมาเบิ้งคางพี่
โอ้ยพี่น้อง้
โอ ย
นี่ครับ โอ้
โอ้ มันพี่ครับโอ้กำลังลอยออกครับพี่หัวหอยมุดเว้ย
เอา นี่ครับ
โอ้กำลังออกก็มี
ได้แกงแล้วครับพี่น้อง
พี่ โอ
โอ้
้
ว่าสิบ่พออีกตัวนี้พี่น้อง
นี่ครับเนี่ย โอ้ความงาม นี่ โอ้ยังนอนเลยครับ นี่ครับโอ้ย โอ้ย โอ้ครับเครื่องหุ่นโอ้ยนี่จะดอกนิดหน่อยเนาะ
กำลังงามเนาะ
นี่ครับโอ้ย เอ้ยเหนียวโอ้จะดอกนิดหน่อยเว้ยมันบ่ทันใหญ่แห้ง
นี่ครับ
เก็บ
นี่
ชู
นี่
พอดีเลยหอดทับครับ
พี่น้อง อยู่ใต้ค้อนนะครับ
เก็บก่อน โอ้ยจะดอกนิดหน่อย แกงก็ได้ก็แกงก่อนแล้วเนาะ ผมเอาเดี๋ยวนะ ดีแกงแสบ เอา เห็นบ่
ฮะ
เอา เก็บพี่น้องมันเบิ่งแน่
เออ
ปวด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  มันเห็นบ่ใหญ่เนาะ
ซ้ำนี่พอดีนี่
ปลาไปก่อนมันกำลังอู้เบิ่งทีหลังแทงออกใหม่ว่ะ อู้
มันสอนนี่พี่น้อง
2-3 มื้อแจ๋วแฮง ล่างออกครับ มาท่านใหญ่ทีน้อยหนึ่งงานค้อนบินนี่จากอยู่
<laughs>
ค้อนกำลังจะบิน มื้อเช้าพอดีเก็บซุ่มนี่เนาะ
แม่น นี่น้อยๆก็เอาเด้พี่น้องเพราะว่าสิแกงกินแลงนี่ครับ
แกงยางเลี้ยว
เอาพอได้แกงอยู่พี่น้องเอ้ย ฮะ บ่
โอ้มีแต่มันหน่อยครับ โอ้ ดอกใหญ่
ได้แกงแล้วพี่น้อง
โอ้
ได้เห็นอยู่พี่น้อง <laughs> ยังได้เห็นนำเขาอยู่ คือว่าผ่านอยู่ครับได้กินแรกนะแรกอยู่
พี่น้อง
โอ้ยอ้วนรัวเลยนะ
ใส่ตำบักถั่วมาแรง
เอา ผักเมกปลาครับพี่น้อง โอ้งามครับ
โอ้หัวหน้าทำการของมักเพิ่น
นี่ครับโอ้ยกำลังงามเลยพี่น้องครับ พอได้แกงอยู่ครับ มะขามเฮามาใส่แกงเห็ดบ่
ไปแล้ว
<laughs>
ตามจะโดน ขอแบบว่ามาอยู่
เด้อพี่น้องเอ้ย ยังเบิ่งตอนแกงครับ
โอ้ยเรือเมนูให้เพิ่นเบิ่ง
หืม
เรือเมนูมื้อนี้ให้เพิ่นเบิ่ง
เฮ้ยหนูหยัง
เด้
โอ้บักทั่ว มีบักทั่ว
ของแท้เพิ่นครับ
โอ้หลายอย่างหลายแนวอยู่พี่น้องเอ้ยแนวอยากแนวกินมื้อนี้
เขาโอ้ กินเบิดนี่เอาลูกไปเล่นมากับพ่อหน้าเพิ่นบ่ได้มานำกันโดนแล้ว
หัวหน้าเพิ่นพามาหาเห็ด
มานำกันโดน
นี่ครับโอ้
ข้าแต่นายหาด
มันสอนนะพี่น้อง ดอกซ้ำนี่กำลัง จะเสียบ เฮ้ย เนาะ
กำลังออกครับกันมามื้ออื่นจักหยังเป็นหยังแล้วมื้ออื่น แกงเต็มหม้อแล้วเนาะ มันสิใหญ่มื้ออื่นตอนแลงพอดีเลย
ให้ตำบักทั่วใส่ถุงให้พี่น้อง <laughs> ช่วงแรกนี่ขออนุญาตบาดคำให้เพิ่มพลังก่อน
<laughs> กำลังหาย ลูกทุ่งอีหลีเนาะ
ว่าแหนมจังได๋จะได้อรรถรส
ฝากถึงวันอีสานนะครับ
<laughs> เฮ็ดออกกันเด้อ
เห็ดออกแล้ววันอีสานน่ะอยู่แต่เขื่อนหลาย
<laughs> ออกป่าออกดงเนี่ย
ออกป่าออกดงเนี่ย
ออกไกลบ้านเนี่ย
อยู่แต่น้ำเขื่อนหาแต่ปลาน่ะมันบ่ มันพ่ออันเปิดพ่อนายล่ะปลานั่น
ก็แต่บ้านเว้ย
โอ้ย บ่ฮู้จักผู้จักผาทีมงานเพิ่นคือกันล่ะ
<laughs> ไอ้เนี่ย
ทีมงานไสเบ็ดนั่นมีพ่อเฒ่าไส้
ฝากขึ้นเลย
มีไอ้เตี้ย อันบักแอดสองเช้านั่นโอ้ย มึงพากันไปหาแต่ปลากินแต่เหลาตับแข็งตายเด้อ แอดสองสาวเอ้ย โอ้จักแน่อยู่ทั้งภูทั้งเขามันซ้ำไหน วันอีสานพาหมู่ไปกินแต่ปลา
เนี่ย สิเต็มถ้วยเลยพี่น้อง
ขนดอกใหญ่ละมึงเอ้ยบ่
นี่คันดอกใหญ่นี่เต็มแล้วนี่ จนพูนเลยนะพี่น้องป๊าดโถครับ
นี่แต่ดอกหน่อยครับส่ำปากปิ้งนี่เขาเอิ้น
มะเขือเทศก็มีโอ้มึงเมียมันแต่งให้เมียเขาหน้าดีดีเว้ย แต่งแนวอยากแนวกินให้โอ้เข้าท่าเว้ย
เฮ็ดก็ยังสิไล่ผัวหนีเนาะ
หาไสบ่ได้
เขาก็ห้อยบักหลายหนึ่ง เฮ็ดก็ยังสิไล่ผัวหนี มีแผนบ่ครับพี่น้อง อู้มื้อนี้ครับเมนูเด็ดอีหลีเด้ นี่ครับใส่ผักอันนี้ครับนี่ นี่ครับผักขะแยงอู้แซ่บเลย
โอ้โห
หัวหน้าเคยกินแล้วบ่
ไม่ได้ครับกันเนี่ย
มาแต่บ้านนะเนาะ
อิหยังนี่โอ้แจ่วก็มี
โอ้ย ของแท้ครับ
โอ้แจ่วก็มีตำหยังบักถั่วโอ้ยหัวหน้าลืม
ตำแน่
หาตำมันเนาะ
ตำกับ
ของมันหามาเนาะ
ตำของผู้บ่คือของบ้านเออ
โอ้ย <laughs> ใช่อยู่
โอ้คักแต่บ้าน
นี่เบิ่งพี่น้องเอ้ยบัด
นี่ครับ
เสียบเฮาก็สิเฮ็ดงานแล้วครับเฮ็ดเวียกครับบัดอิหยังนั่นแม่นหยังนั่น
ใบออบแอบแล้วครับ
ใส่เบิ่งพี่น้องเอ้ยใบหอบแอบครับบัดนี้
สมออบแอบครับ
โอ้
ผู้เฒ่าเวลาของโบราณของผู้เฒ่าเพิ่นใส่บ่มีผักติ๋วครับหน้านี้มันแล้งบ่คือหน้าฝน
ใบออบแอบ
ครับผม
โอ้คือ
สมออบแอบ นี่ครับแจ่วนี่แห้งแซ่บแห้ง โอ้ยจากอายเด้มันบ่ได้ออกคลิปโดนพี่น้องเอ้ย แป้งนัวครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย นี่ครับโอ้ น้ำปลา นี่ครับ ทิพรสโอ้ยใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายกันครับนี่ ทิพรสเพิ่นนี่ โอ้เมนูเฮา ขาดในแต่ปลาแดกครับบ่เป็นหยังเนาะ
<laughs>
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย เอาเกลือหน่อยหนึงครับแทน
แทนปลาแดก
แม่น นี่ครับโอ้ แกงเห็ดกินอยู่ป่าอยู่ดงครับ นี่ครับแจ่วโอ้
เราให้ซิมพี่น้องเบิ่งให้หัวหน้า
โอ้ย มันร้อนแห้งครับยังอายทวนๆอยู่พุ่น โอ้หนาวเด้อากาศอยู่ทางภู
เป็นไงหัวหน้า เอ้ยแกงเห็ดเฮาสุกแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับโอ้ย
เอ้ย
หาหัวหน้าซิมแน่โอ้ย
โอเคอยู่นะ
บ่โอ้ยใส่น้ำเปลือน้ำปลาเลยให้เจ้าแห้งบาดนี่
เอา
โอ้ย
เนี่ยครับบานนี่ตำบักทั่วได้บานนี่
ฝีมือหัวหน้าเพิ่นได้ตำบักทั่ว
มันคือตำบักแตงนะ
<laughs> นี่ครับผักเมกบาดนี้โอ้ยเฮ็ดอัวตัวอยู่ผักเมก ผักเมก โอ้ยคักหลายบาดนี้
แซ่บเลยเหรอข้างใน
ปลาอยู่ดง
แซ่บเลยล่ะ
กินข้าวครับตำบักทั่วปีครับ กำลังได้กินบักทั่วปีปลูกไว้ พี่น้องเอ้ยพูนผักเมกอ่อนซ้อนบ่
อู้ดีหัวหน้าดีดี โอ้สิแซ่บพี่น้องโมโหเลยพี่น้องนี่บ่ ชิมมันก่อนครับ
โอ้ย แจ่วกับแจ่วปลาแดกปลานิ่นบาดนี้แห้งจังแห้งครับ โอ้ผักเมกครับ
เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาถ่ายพี่น้องเบิ่งเนี่ยมีหยังเนี่ย แนวอยากแนวกินเฮา
นึ่งไม่ออกแบบ
นี่ครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ยครับสุดยอดแนวอยากแนวกินเฮาพี่น้องครับพี่ นี่ครับ
สนุกแห้งโอ้ย
แกงเห็ดตำบักทั่วแจ่วปลาแดก
ทั่วกับบักทั่วอัน ปีเนาะ ทั่วผู้
เอากินให้พี่ให้น้องเอาเบิ่งคนน่ะจังหน่อย
ชมพู่
เดี๋ยวจะไปนั่งกินน้ำ
นี่ครับ ครับ ทั่วเนี่ยจำเจียวนี่แห้งเด็ดแห้งนี่ ครับเขา โอ้ เด้อครับเด้อจำเจียวไปปลานิ่นเป๊ะๆ ครับ
เฮ้ยแซ่บๆครับพี่น้อง
มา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 
เอาวานนี้ลุยกินข้าวเลยครับพี่น้องวานนี้
ผักเมกนี่ยำเบิดลำเลยนะเนี่ย
พี่น้องครับ
โอ้ ตำปลาแดกปลานิ่นใส่น้ำบ่หัวหน้า
แม่น
ตัวเดินเห็นกลาง
บะนิน <laughs> แล้วนะเจียวเลยใส่ นี่ซิมแกงเห็ดก่อนนะพี่น้องนี่ดอกกำลังงามๆโอ้โหนี่ครับ โอ้จะผักกันแย่งของพี่น้อง โอ้ตาย
อืม
ผักเม็กครับพี่น้อง
โอ้ยมันเข้ากันแห้ง มันไม่รสหวานเลย
เอาให้มีก่อน
มันก็ตามตัว
โอ้ ตายพี่น้อง
โอ้
ว่ามันจะบ่ได้กินแกงเห็ดละมื้อ
น้ำปลา
โอ้กินข้าวครับพี่น้องเด้อเอิ้นอีกเทื่อนึงครับบักทั่วปลูกไว้โอ้ปีกายบักแตงนะ ปีกายบักแตง
อืม
ปีกายรอดยอดบักแตงนะตำบักแตงอยู่ครับปีกาย
น้ำ
ปีนี้บักทั่วครับ บักทั่วเหลือแต่ว่าบักแตงนี่ เหลือหน่อย มันมีผู้มากินนะบักแตงนะไผกายมากก็เอา
พูด งาม
ไผกายมากก็กิน
มันหนาเฮ็ดเด้มันออกตื่นช่วงหนาหาเฮ็ดพอดี เฮ็ดละโงก
โอ้แต่ว่า ผักเมกเด้อพี่น้องเอ้ยกับตำบักถั่วโอ้ดีแฮงนะครับพี่น้อง โอ้ อันซ้อนนี่
โอ้ย
เท่านี้แหละครับบรรยากาศบ่มีหยังมากมายนะหากิน เช้ากินค่ำกินแลงว่าซั่นนะ
มันปูทั้งผาเนาะ
บ่ได้หาอยากหาขายนะครับเนาะ หาพ่อได้กินได้ม่วนพ่อได้เบิ่งให้พี่ได้น้องได้เบิ่งบรรยากาศ นอนภูนอนผา เนาะ
ครับผมโอ้เฮ็ดแล้วมันดีแฮงเนาะ
โอ้ ตำอีกเนี่ยพี่น้องตำถั่ว
มันเข้ากันแฮงเนาะ แม่ก็ตำตัวมันเข้ากันหลาย
มันอยากฝาดเนี่ย ผมบ่ฝาดผมขอผมหน่อย แบบเนาะ
เอ้ยจะมันดีแฮงตำตัวเพิ่นจะมันแซ่บ ตำอยู่นั่นแซ่บปานนั้นคือพาไปขายตำขายเหรอ
เออตำถั่วนะบานเจ้าจำแจ่วข้างหน้ามันก็สดแกงเห็ดน้ำกรด โอ้ดี
ว่างโตเลยบ่
มีกินสามอย่างพร้อมกันจำแจ่วเข้าไปบัดสดแกงเห็ดน้ำกรดน่ะ ดี สุดยอดเลย บาง
เนาะ
น้ำอัตนะโอ้เอาแล้ว
เอาแล้ว ลืมแกงใส่มึงเดียว
ดอกใหญ่บ่
โอ้
เออ
นี่แม่หน่อย
ดอกกำลังอ่อน
โอ้ยเบิ่งล่ะ เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อบ่ทันแกงดอกนี่
กินดิบเนี่ย
โอ้ย
โอ้
มันสิเป็นหยัง
<laughs> ต้นนั้นไหนวะ
น้ำบ่ขาว
<laughs> ว่าไดวะ
ว่าแซ่บกว่าสุกครับ
แม่นบ่
หอม
แม่นบ่หัวหน้า
โอ้ยเบิดก่อนแล้ว
<laughs> ว่าสิลอกก็อยู่หมดก่อนแล้ว
แม่นก็เขาว่าอีหลีเลย
ฮะ
เขาว่ากินดิบก็ได้
กินสดบ่ แม่นบ่มันสิคืออันนั้นมาเห็นนางฟ้าเนาะ
แม่น หอม
นี่คือเห็นนางฟ้านะ
มันหอมแม่นใหม่ๆ โอ้
เอาครับพี่น้องครับบัดนี้ก็สิขออนุญาตกินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาตบาดค่ำนะครับเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิพักผ่อนกายาเนาะมื้ออื่นเช้าจังว่ากันพี่น้องเนาะ เอาไปเบิ่งเขาเห็นขอนไว้ล่ะมันก็สิออกแต่ว่ามื้ออื่นสิบานส่ำใด ส่ำใดดอก โอ้ยปวดหลาย
อยากให้มันใหญ่ให้มันบานอยู่
บ่มันสิบานซ้ำนี่บ่หัวหน้ามื้อครับ บ่ถึงดอกเนาะ พอบ่ถึงดอก มื้อฮื้อนี่พอดีเขาว่า มื้อฮื้อนี่สิซ้ำม่วน ไอ้ขอนใหญ่เฮาไปเก็บน่ะ บ่ได้เตรียมของกินหยังเลยเด้พี่น้อง มีแต่แจ่วเท่านั้นที่เตรียม
<laughs>
สมมุติว่าคันบ่แม่นหยังนะหัวหน้านี่คือเตรียมไว้ว่าคือแจ่วนี่กับบักถั่วเท่านั้นนะครับ
โอ้ดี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 
โอ้ พออีกแล้วพี่น้อง
โอ้ นี่ครับโอ้
โอ้ตัวนี้มันเฒ่า
เฒ่าแห้งครับนี่โอ้
แต่ว่าเขาเอาอยู่ไดนี่
ฮะ
เขาเอาอยู่ได
บ่เฮาบ่เน้นของเฒ่าครับ มันบ่มีหยังยำ
บ่เขา เอาไปเฮ็ดหยังก่อนตัวเฒ่าๆนี่เออไปซุปเออ
เฮ็ดซุป นี่ครับสิเก็บแต่ดอกอ่อนมัน
แต่เราจะเอาแต่ของอ่อนครับ เอาแต่ดอกอ่อนๆ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งใหม่ดอกอยู่ขอนอยู่เทิงพุ่น
โอเคครับผม ย่างไปกับพ่อไปครับ
ครับไปไปเบิ่งทางใหม่ โอ้ เหนื่อยหลาย <laughs> โอ้ เออมันปวดตักน้ำอาบ
วิจุ่มวิทย์อาบเดียว
โอ้ย กายวางเท่า
อาบหัวหน้าหนาวไป มาก็หนาวเจ้าเศร้าย่างนี่ก็หนาว
แม่น
เอาเศร้าย่างนี่ก็หนาว โอ้เงินเดือนดีเลย
จ้าเลยแหล้ว
ย่างประมาณ5 กิโลพี่น้อง ย่างหาเห็ดขอนเห็ด <laughs> ย่างหาขอนเห็ดบ่พออยู่5 กิโลว่า5 กิโลพี่น้อง คาดว่ามื้อคือสิได้กินแลงเท่านี้ล่ะ
บ้า ถ่ายเบิ่งอีกอยู่ขอนอยู่เทิง
อืม
ขอนบักใหญ่เด้ออยู่เทิง ขอนอยู่เทิงทับอยู่เทิงครับ
มีแฮงมีแฮงอุ่นดีครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง
นี่ครับสุดปลายเลย
เอ้ย
อิหยังอันนี้ โอ้ย
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย เป็นสายเลยครับ โอ้ ป๊าด คนบ่เห็นครับพี่น้อง แต่ว่ามันแก่เกินแกงแล้วครับ
มันก็เป็นเห็ดซุปเนาะ
เป็นเห็ดซุปเอาไปซุปได้อยู่นี่พี่น้องคันผู้สิซุปนะครับนะนี่เนาะ
โอ้
โอ้พี่ครับมันเป็นดอกแก่แล้วพี่น้อง
เห็ดซุปเห็ดซุป
ถ้าผู้ใดสิซุปมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ไผสิซุป
โอ้คักเนาะ
ผู้ใดสิซุปมาเอาเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ครับครับ
โอ้เสียดายเด้มาบ่ทัน
<laughs> เออ
เก็บสัมภาระ
เดี๋ยวธรรมดา เดินทางมาฮอดหม้องจอดรถแล้วพี่น้อง
เมื่อ
ไปเบิ่งแล้วครับมื้อเช้านี่แก่เอาบ่ได้เนาะพุ่นน่ะ
แม่น
เสียดายครับมาบ่ทัน
มีเทิงแก่เทิงอ่อนเทิงเก็บบ่ได้
มีทุกรูปแบบมีทั้ง แต่เขาก็แทงออกมาจากขอนก็มี ก็ยังถือว่าได้แกงอยู่เลยล่ะเนาะ
โอ้ยแกงอะเนาะ
ถือว่าได้แกงอยู่เมื่อคืนนี่นะครับเนาะ มื้อนี้ก็คือสิมีซ้ำนี่นะครับพี่น้อง ถือว่า <coughs> เป็นยังโชคบ่ดีปานใดนะครับเนาะ แนว ได้ยินเขาซาว่าก็มากันเอาโลด
ท่านเนาะ แม่น
<laughs> ได้เห็นซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วพี่น้องได้กินแกงหนึงอยู่ก็โอเคอยู่ครับคลิปนี้ก็เคยลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม
โอ้ ครับ
เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายเดินทางกลับเลยครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ ครับ
แจ้งก็รู้
ทาน
แนวนี้ใครอยู่ ตีหานี่หนาวเสีย